ลูกศรนะครับ เห็นไหมครับ มันจะปิดเปิดได้เห็นไหมครับ เวลาจะยิงนะครับ กดให้มันปิดนะครับ แล้วก็มาใส่ครับ ลักษณะการใช้งานนะครับ เราก็ยิงตามปกติครับ เราก็จะเห็นจุดนะครับ แดงแดง นะครับ เวลาเราจะใช้งานใหม่แล้วก็แค่ปิดนะครับ ปิดโดยดันขึ้นครับ อืม ได้ไหมได้ไหม ไม่ต้องตามมา